สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Keetaa Digital Expert นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต Fishing Town Big Update กันครับผม ต้องบอกเลยครับว่า Big Update เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าโปรไฟล์ การเพิ่มขวาน การเพิ่ม pickaxe การ merge เบ็ดแล้วก็ระยะเวลาการซ่อม รวมถึงจำนวนการตกครับผม นั่นแหละครับ มาเริ่มอธิบายกันทีละตัวเลยดีกว่าโอเคครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับ นี่คือหน้าตาปัจจุบันของ Fishing Town ของเรานะครับ UI ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยบริเวณที่ซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะคลิก แล้วก็มีเลือกรูปโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ความสำคัญของการมีรูปโปรไฟล์ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีรูปโปรไฟล์ เราจะได้สิทธิ์ในการที่จะได้รับส่วนแบ่งจาก Marketplace นะครับของ Fishing Town ซึ่งถามว่าจะได้มากหรือน้อยอย่างไร ก็ต้องบอกนะครับว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยเขาจะมีการแบ่งนะครับเป็น tier ก็คือจะมี tier normal rare แล้วก็ super rare นะครับ โดยที่เจ้าบรรดาทั้งหมดเนี้ยเราจะแบ่งเป็นคะแนนดังนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมี normal คุณจะได้คะแนน 1 คะแนน ถ้าคุณมี rare คุณจะได้คะแนน 2 คะแนน แต่ถ้าเกิดคุณมี super rare คุณจะได้คะแนน 50 คะแนนครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อรูปโปรไฟล์ได้นะครับ โดยไปที่ Marketplace นะครับ แล้วก็เลือกบริเวณตรงนี้นะครับ โปรไฟล์ปุ๊บเข้ามา แล้วเราก็สามารถเลือกซื้อได้เลยครับในโปรไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมลองคลิกตัวนี้ดูปุ๊บ อันเนี้ยเขาก็จะบอกอยู่ครับว่าเป็น tier อะไรนะครับ โดยที่ขวามือจะดูว่าเป็นรูปโปรไฟล์ tier normal นั่นเองนะครับ ซึ่ง normal เนี้ยก็จะมีมูลค่าเท่ากับ 1 คะแนนนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดเราอยากได้ส่วนแบ่งเยอะ แปลว่าคุณอาจจะต้องเหมา <laughs> รูปโปรไฟล์ออกมาไว้กับตัวก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้กันว่าการที่เรามีคะแนนเยอะ การที่เราถือรูปโปรไฟล์เยอะ มันจะได้ส่วนแบ่งขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ โอเค เรื่องต่อไปนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับ นี่เราบอกเลยว่ามากดที่นี่ครับปุ๊บหน้าตา UI เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เริ่มมีการล่อซื้อนะครับ มีเอา axe เข้ามานะครับ เริ่มมี pickaxe เข้ามานะครับ มีขวานมีจอบเข้ามานะครับ เรียกจอบผมจำไม่ได้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราสามารถจะใส่เบ็ดของเราได้นะครับปุ๊บก็สามารถปัจจุบันนะครับก็เบ็ดของเราเนี่ยตกได้ทั้งหมดอยู่ 13 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็กิน stamina อยู่ที่ 2 เท่าเดิมนะครับ แล้วก็บริเวณขวามือเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นซ็อกเก็ตที่รู้สึกว่าถ้าตาม roadmap น่าจะเป็นเดือนนี้นะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่มที่จะทำให้เราไว้สำหรับสุ่ม แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริมกับเบ็ดของเรานะครับ แล้วก็บริเวณข้างล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะดูแล้วครับว่าโบนัสของเรานะครับที่เราใส่อยู่เนี่ยมันบวกอะไรบ้าง มีโอกาสที่จะตกได้อะไรบ้างโอ้โหปัจจุบัน rare มีโอกาสเกือบ 30% ในการที่จะตกได้ขยะเลยนะโหดร้ายมากๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ pickaxe เริ่มมาแล้วนะครับแหมเตรียมตัวมูลนะครับผม <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมครับนี่ครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมี wood เริ่มมีน่าจะเป็นเหล็กหรือหินหรืออุปกรณ์อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตา UI ที่เปลี่ยนไปของเรา แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของภาพให้ดูสวยขึ้นด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าส่วนตัวภาพมันดูดีขึ้นอ่ะดูสวยขึ้นดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการปรับปรุง UI ของคุณลุงของเรานะครับ ปรับปรุงยังไงนะครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมีขวานรี pickaxe เข้ามาแล้วนะครับ Eternity อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แหม เริ่มแบบมีการล่อซื้อนะครับผมสุดยอดไปเลย Broken นะครับ ปรับปรุงดูง่ายขึ้นนะ ดูง่ายขึ้น หน้าตาดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นบอกเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ แล้วก็ทีเด็ดนะครับจะอัปเดตอันนี้เลยก็คือเราสามารถที่จะ craft เบ็ด Legend Mythical Immortal ได้แล้วนะครับผม โดยการที่เราจะต้องทำสิ่งนี้ครับ ไปที่ตะลุงแล้วก็มาดูนะครับ กด craft ปั๊บ เสร็จแล้วเราก็มาลองมาดูสมมติ Legend นะครับ ต้องใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยผมจะ craft ปลาฉลาม Killer Shark นะครับ ก็ใช้ 40 เหรียญ Fishing Town นะครับ Gil 200 นะครับ แล้วก็ทำการใช้เบ็ดนะครับ เบ็ดของเรา 2 อันนะครับ ในการที่จะสร้างนะครับ แล้วก็ใช้บูปิน40 นะครับขยายความตรงเบ็ดนะครับ คือจะต้องใช้เบ็ดที่เป็น Strong Shark นะครับ ก็คือเบ็ด rare ที่เป็นของทะเลนั่นเองนะครับ เอามาใช้ 2 อันนะครับ แล้วก็สำคัญคือตรงนี้เลยครับ นี่นะฮะสำคัญคือตรงนี้นะครับ นี่ The Killer Spirit of Sea นะครับ หาอย่างไรไม่ยากครับ คลิปนี้มีคำตอบก็ไปกันที่นี่เลยครับ กดที่ map นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วมาเลือกที่ชายนะครับปุ๊บ เข้าไปไปไหว้ศาลเจ้ากันครับผม <laughs> ไหว้ศาลเจ้ากันงานนี้ โอเค มาแล้วมาแล้ว เมื่อมาถึงนะครับ ก็คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วก็ลองกดคุยดูนะครับ สิ่งที่เราต้องการมันคือ merge นะครับ มันคือการรวมเบ็ด2คันนะครับ ไปเป็นคันเดียวนะครับ ก็ทำการกด merge เข้าไป แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าเราต้องการทำอะไรนะครับ เราต้องการที่จะสร้างเบ็ด Legendary Killer Shark นะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ request ที่เขาต้องการนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องมีดวงวิญญาณนะครับอยู่ 4 อันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะมาหาได้ด้วยการที่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด shop ปุ๊บ นี่ Spirit Collecting Marble นี่นะครับ และนี่คือนี่นะครับดวงวิญญาณนะครับอยู่ที่นี่นะครับ อันละ 20 บาทนะครับ ใช้ 4 อันก็ 80 นะครับ แล้วก็ลองกดดูอีกทีนึงนะครับ กด merge ปุ๊บ นี่ Legend ปั๊บ เสร็จแล้วต่อมาคือใช้เหรียญจิวนะครับ 50 เหรียญจิว แล้วก็ใช้ปลานะครับBlackfin Tuna กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นปลา rare นะครับ คือเขาจะใช้ปลาที่ tier ต่ำกว่าเราอยู่อันนึงนะครับในการสร้างนะครับ แล้วก็มาใช้ Stingray นะครับ แหมปลากระเบนใช้อีก 3 อันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ fish bone นะครับโดยที่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ไอตอน craft เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ไอตอนที่จะมา craft วิญญาณเนี่ย คุณดูสิ่งนี้สิครับ 30%โอ้โห จะติดหรือเปล่านะครับ ต้องถามว่าจะติดหรือเปล่า โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาลอง craft The Killer Spirit of the Sea กัน ดูซิว่าผมจะ craft ดวงวิญญาณติดหรือเปล่า ลองครั้งเดียวนะ บอกเลยลองครั้งเดียว จัดไป วิธีการปุ๊บ กด shop เขาต้องการ 4 อัน 1 2 3 4 confirm 4 จิวปุ๊บ เรียบร้อย กดคุยเขาปุ๊บ กด merge มับ กด Legend กด Killer นี่นะครับ มาแล้วนะ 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 นี้ใช้ 3 ตัวโอ้น้ำหนักมันเยอะเอาน้ำหนักต่ำๆหน่อยโอ้โหน้ำหนักเยอะไซส์น้อยนี่หวงครับเพราะว่าอยากได้ตัวต่ำๆ <laughs> นี่ปุ๊บหาตัวราคาถูกนะครับกดไป confirm อันนี้โหน้ำหนัก100เลยเหรอปึ๊บ เลือกมาให้ครบนะครับครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะอ่ะแล้วก็ใช้ fish bone ครับหรือก้างปลานั่นเอง18อันกดค้าไป fail <laughs> เรียบร้อย ผมคิดว่า อย่าหาทำเลยนะครับมัน fail <laughs> โอ้โห โหดร้ายมากโหดร้ายมากๆเลยนะครับขึ้น fail เรียบร้อยนะครับไม่ขึ้นอะไรให้ทั้งนั้นนะครับก็มัน fail จะให้คุณทำยังไง เรียบร้อยนะครับการสร้างเบ็ด legendary มันช่างโหดร้ายเหลือเกินขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบขออีกรอบครั้งสุดท้ายขออีกรอบ
ปึ๊บเป็นไงไปดูใช้4อันสปิริต30ปึ๊บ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 1 2 3 4ไป ปึ๊บ ปึ๊บไปไป Blackfin tuna เออ3อัน เออ200เนี่ย
ไป fail อีกแล้วนะครับ2รอบ fail 2รอบผมอิ่มแล้วครับ <laughs> โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครทำติดอะไรก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะสุดยอดไปเลยถ้าเกิดคุณทำติดได้นะครับโอเคผมไม่เอาแล้วครับโอเคครับนี่ก็เป็นระบบหนึ่งนะครับในการ merge เบ็ดนะครับอันนี้ทวนอีกรอบนึงนะถ้าเกิดว่าคุณมีสปิริตนะครับหรือมีดวงวิญญาณของไอ้เจ้าเบ็ดตัวนั้นนะครับเราสามารถจะมากด craft ได้เลยแล้วก็มาที่นี่นะครับแล้วเห็นไหมสังเกตนะครับว่าเราขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็คือตัวเมื่อกี้ที่เราทำออกไปนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำได้นะเราสามารถ craft ได้ทันทีเพราะว่าเบ็ดเนี้ยมันจะอัตราสำเร็จคือ 100% เต็มๆนะครับนี่ก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือการซ่อมเบ็ดนะครับปัจจุบันก็คือเมื่อตกครบ13รอบแล้วนะครับเราจะต้องซ่อมเบ็ดเป็น12ชั่วโมงนะครับเบ็ดทุก tier ตอนนี้ซ่อมอยู่12ชั่วโมงด้วยกันนะครับซึ่งแปลว่าใน1วันเราจะเล่นได้ทั้งหมดอยู่2รอบแล้วใน2รอบเราจะเล่นได้แค่รอบละ13ครั้งนะครับต่อ1เบ็ด1คันนะครับตามนี้ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Big Update ของเรานะครับในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องการจะบอกนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการเชิญทุกคนมาลงทุนนะครับก็เงินของคุณผู้ชมทุกคนนะครับตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับต่อไปครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะทำนะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามารับชมนะครับอาจจะเข้ามาแวะมาเวียนมาดูอะไรกันนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ซึ้งใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำคลิปได้ยอดวิวขนาดนี้มาก่อนเลยรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับผมก็จะพยายามที่จะทำตามที่ทุกคน request มานะครับว่าอยากจะได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับเช่นการขายเบ็ดหรืออะไรต่างๆนะครับก็คอมเมนต์มาก่อนแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวเราคุยกันในแฟนเพจก็ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยส่วนตัวกันในแฟนเพจได้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ